สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้นะครับผมมีการส่งมอบนะครับรถให้กับลูกค้านะครับวันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวผมให้ลูกค้าแนะนำชื่อนิดนึงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
น้องตั๊กค่ะ
น้องตั๊กนะครับคุณพ่อชื่อคุณอะไรครับ
ค่ะ
เหรียญทองครับ
ครับน้องตั๊กกับคุณพ่อเดินทางมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมสอบถามนิดนึงของน้องตั๊กกับคุณพ่อครับได้เจอผมได้ยังไง
ดูจาก YouTube ค่ะ ติดตามมานานแล้วค่ะ
ช่อง YouTube ปอนฟอร์ด
ปอนฟอร์ดค่ะ
ครับแล้วก็การตกแต่งเป็นยังไงบ้างครับ
พอใจมากค่ะ
สวยไหม
สวยมากค่ะ
สุดยอดเลยครับสุดยอด
สวยกว่าใช่ค่ะ
ตัวจริงสวยกว่าในรูปเยอะเนาะ
ครับ
สวยกว่าในรูปเยอะเลย
แล้วก็แคมเปญทุกอย่างที่คุยกันก็คือตรงตามปกไหมฮะ
ค่ะ ตรงปกมาก สวยมาก
แล้วก็การซื้อขายเป็นแบบไหนเป็นออนไลน์
เป็นออนไลน์ค่ะ
ปลอดภัยไหมครับซื้อกับพี่
ปลอดภัยค่ะ
ออนไลน์เนอะ
ค่ะ
ฝากแนะนำหน่อย
ก็นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะรถฟอร์ดนะคะ แนะนำกับพี่ปอนได้เลยนะคะ แต่งได้สวยมากเลยค่ะ
แคมเปญตรงปกด้วย
ค่ะ
แคมเปญตรงปกด้วยไหม
ตรงปกด้วยค่ะ สวยจริง
ครับก็ยังไงฝากลูกค้านะครับที่สนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube นะครับหรือสนใจโทรเบอร์ 0863440739 นะครับยังไงวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ผมมีกระบะเรนเจอร์นะครับเป็นรุ่น 4 ประตู XLT นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ราคา 902,000 บาทนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร 160 แรงม้าเกียร์ออโต้ 6 สปีดเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้ผมตกแต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับต้องบอกก่อนนะครับคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเดี๋ยวลูกค้ากำลังเดินทางมารับเจ้าของก็คือน้องตั๊กนะครับมาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ คันนี้นะครับที่ลูกค้าเลือกแบบชุดแต่งไว้นะครับจะเป็นตัวกระจังหน้าแบบแรปเตอร์นะครับกระจังหน้าแรปเตอร์กระจังหน้าแบบ F150 คือตัวเดียวกันนะ กระจังหน้าเนี่ยมันจะเป็นสีดำด้านนะครับ FORD เป็นสีดำตัดขอบนะเป็นสีแดงแบบนี้เลยครับ พร้อมไฟเต็มช่อง เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าเราเปลี่ยนใหม่เป็นกันชนหน้าเหล็กนะครับเป็นของ Hamer นะครับแต่ Hamer ก็จะมีตัวนี้ครับห่วงแดงมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวกันชนหน้า Hamer ก็จะมีตัวนี้ครับจะมีไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวแล้วก็ไฟตัดหมอกที่มากับตัวชุดกันชนหน้า Hamer นะครับแข็งแรงทนทานมากนะครับแล้วก็ด้านล่าง มีแข้งตัวนี้ครับแข้ง Hamer สีแดงนะครับอันนี้ก็เป็นของแต่งเพิ่มเติมเข้าไปกับตัวชุดกันชนหน้านะครับ อันนี้เป็นในส่วนของด้านหน้านะครับแล้วก็ตัวไฟหน้าคันนี้อัปเกรดใหม่นะครับเป็นไฟหน้าแบบมัดแตงนะครับ มีครีบมัดแตง3ครีบนะครับเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ daylight ในตัว แล้วก็ตัวเม็ดไข่ปลาแบบนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ daylight ในตัวเช่นกันอัปเกรดวงแหวนกลมนี่วงแหวนตัวนี้นะรอบลูกแก้วนะครับเป็นแบบกลมนะวงแหวนมีกลมมีเหลี่ยมลูกค้าเลือกได้นะครับ แล้วก็ด้านในเป็นตาแดงแบบ WI นะครับ ตาด้านในนะครับก็มีสีแดงสีน้ำเงินลูกค้าเลือกได้เช่นกันนะครับเสริมหล่อด้วยตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อให้ไฟหน้าดูมีมิติมากขึ้น ตัวสกู๊ปด้านบนที่เลือกใช้นะครับ เป็นสกู๊ปม้านะครับ ตัวสกู๊ปจะขนาดใหญ่มากนะครับ เต็มช่องฝากระโปรงเลยนะครับ สีที่เลือกใช้ก็จะเป็นสีดำเงาตัวรถนะครับตัดดำด้านโลโก้ม้าเป็นสีแดงนะครับ เพื่อให้รับกับตัวกระจังหน้านะครับ แล้วก็ตัวแข้งนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะ ด้านข้างก็ซุ้มล้อนะครับ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วมีหมุดเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้ใส่กับตัวชุดกันชนหน้าเหล็กนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวล้อนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับ เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ เป็นลายกังหันนะครับ เป็นแบรนด์ของ Oasis นะครับ เป็นสีดำเงา บิลลิ่งขอบสีแดงนะครับ ขอบ 18 นิ้วนะ รัดด้วยยางโอตานินะครับ ยางเนี่ยซีรีส์อยู่ที่ 33x12.5 เป็นยาง 50 ขอบ 18 นะครับ รุ่นจะเป็น SA 2001 ดอกยางสวยมากครับคันนี้ ช่วงล่างก็มีการอัปเกรดใหม่นะครับ เป็นการรองก้อนด้านหน้าด้านท้ายนะครับ ยก 2 นิ้วนะครับ คันนี้ยก 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ชุดครอบก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ นี่ครอบตัวโลโก้ เบ้ากันรอยนะครับ เป็นดำด้านทั้งหมดนะครับ กระจกมองข้าง XLT นะครับ มีอยู่แล้วนะ ที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับเตาหลังคาด้านบนนะครับ เป็นทรง Wildtrak สีดำด้าน สติกเกอร์เป็นแบบ Raptor X นะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็บันไดนี่ บันไดตัวนี้ก็มีไฟหรี่นะนี่ เวลาเปิดไฟนะครับ จะมีไฟส่องที่บันไดนะ เป็นของ TWI นะครับ ตัวนี้สวยงามมากนะครับนี่แล้วก็ตัว roll bar Outlander นะครับนี่ roll bar Outlander roll bar Outlander ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ roll bar ตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้จะเป็นไฟถอยนะครับ สีแดงนะ แล้วก็ด้านท้ายมีข้อฝาท้ายนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือ FORD นะครับ เป็นสีแดง ตัวนี้จะเป็นแบบตัวโลโก้ยาวนะครับ ไม่ได้เว้นโลโก้ตรงกลางนะครับ ตัวข้อฝาท้ายเนี่ยมีให้เลือก2แบบ มีเว้าโลโก้กับแบบแผ่นเต็มนะ แล้วก็กันชนท้ายคันนี้เป็นของ Hamer เช่นกันนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นไฟเลี้ยว อันนี้เป็นไฟถอยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 202A นะครับกันชนท้าย Hamer แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ 4 จุด ของกันชนท้ายเดิมอ่ะเราย้ายตำแหน่งมาใส่ได้พอดีนะครับ ไฟท้ายแบบทอรัสนะครับ นี่มีการรองก้อนนะ จะเป็นก้อนรองก้อนนะครับคันนี้ก็ยกหน้าท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับสำหรับ XLT Kyoto นะครับคันนี้ก็ภายในเดิมๆเนี่ยแผงข้างเนี่ยเป็นกุหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เป็นสีดำอันนี้คือของเดิมนะกุหนังสีดำนะครับ แล้วก็เบาะหนังเนี่ยเป็นสีดำเดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่มมัลติฟังก์ชันครบนะครับ ครบเลยหน้าจอ 8 นิ้วเดิมๆโรงงานนะครับแป้นเกียร์อัตโนมัติ หน้าจอเรือนไมล์ ไฟหน้านี่ไฟหน้าสามารถปรับออโต้ได้นะครับ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมท2ดอก แล้วก็รุ่นนี้มีระบบ ROM และ ESP มาจากโรงงานแล้วนะครับ ก็คือการพลิกคว่ำจากโรงงานนะครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับ ทักได้ที่เบอร์ 0863440739 นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการ แล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์นะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่านผมแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วย ทุกอย่างจัดการให้หมดเลย สนใจทักได้ที่เบอร์ 0863440739 นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ